สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้พี่ณีก็ตื่นแต่เช้า เช้าของพี่ณีเมื่อวานนี้เมื่อยมาก ก็เลยตื่นขึ้นมาตอน6 โมงเช้า ตื่นมาก็ไม่เห็นใครเลยนะคะ คือ มานอนพักบ้านเพื่อนที่เขามีสวนนะคะ สวนดอกไม้ เขาก็ตื่นกันแต่เช้าเลยค่ะทุกคน ดี ก็ไปส่งต้นไม้ส่งพันไม้นะคะไป เพราะว่าต้องไปให้ถึง7 โมงเช้า ขับรถจากที่นี่ไปก็ประมาณสองไปกลับก็4 ชั่วโมงนะคะ โอ้ ตื่นกันเช้ามาก <laughs> พี่ณีตื่นมาก็ไม่เห็นมีใครก็เลยพาเดินเล่นนะคะพาทุกคนมาชมบรรยากาศของตอนเช้านะคะ เวลา7 โมงเช้าฝ่าๆนะคะ ตอนนี้ ท้องฟ้าวันนี้ก็เริ่มมีแดดหน่อยนะ ตอนบ่ายๆก็จะเริ่มมีฝนก็เลยออกนะคะ ทุกคนพี่ณีจะพาไปชมบรรยากาศนะคะ สวนของเพื่อนนะคะ ที่เขามีสวนนะคะ ทุกคน อันนี้สวนของเขาที่ดินของเขานะคะให้คนเช่านะคะให้คนเช่า ไม่รู้ว่าเขาไถทำอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านบ้านแม่เขาพี่น้องเขานะคะ แต่ว่าพวกฝรั่งเขาไม่ยุ่งกันเนาะเขาอยู่ใครอยู่มัน <laughs> เขาไม่วันๆก็จะเห็นแต่เพื่อนของเจ้าของสวนเขามาเยี่ยม มาดื่ม ถือไวน์ถืออะไรมาดื่มกันนะคะทุกคน อันนี้พี่นี่จะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ พี่ณีก็จะลองทดลองเดินดูนะคะว่า มันจะมีอะไรบ้างนะคะ เดินเล่นรับอากาศนะคะ ตอนเช้า มันก็จะเย็นๆหน่อยนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นพวกแอปเปิลนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นพวกแอปเปิลนะคะกำลังจะออกดอกนะคะ พวกแอปเปิลลูกวาวนะคะ ลูกเหมือนลูกฝรั่งนะคะ เขาออกดอกแล้วเขาจะ กลุ่มนี้ก็จะสวยมากนะคะทุกคน นี่เขาก็เริ่มออกดอกมากแล้วนะคะทุกคนลูกแอปเปิ้ลนะคะ <laughs> กำลังจะออกดอกเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนพุทรานะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นเหมือนลูกออกมาเหมือนคล้ายๆลูกพุทราบ้านเรานะคะ ตอนดิบๆเขาก็จะเปรี้ยวนะคะ แล้วก็พอเขาแก่แล้วหวานเจี๊ยบเลยนะคะ หวานมากนะคะ หวานเจี๊ยบเลยนะคะเนี่ย กำลังออกดอกเลยนะทุกคนเห็นไหมคะ ก็ให้พอเราดูบรรยากาศนะมาเห็นการทำงานของเพื่อนที่เขามีสวนนะคะ ก็ทำให้พี่ณีได้คิดถึงชีวิตตอนในสมัยวัยเด็กนะคะทุกคน คิดถึงชีวิตในวัยเด็กที่เป็นเด็กอยู่ในป่าในดงนะคะ เป็นเด็กบ้านนอก เพราะเราก็เป็นเด็กบ้านนอกเนาะ ก็อยู่ในป่าในดงทำไร่ทำสวนแล้วแต่จะทำนะ ก็อยู่ในไร่มันบ้างไร่ข้าวโพดบ้าง <laughs> ไร่ถั่วเหลืองบ้างนะคะทุกคน ก็มาคิดว่า สมัยก่อนเป็นเด็กๆวิ่งอยู่ตามบนตามป่าตามไร่ตามดง เราก็ไม่เคยคิดเนาะว่าชีวิตของเราเด็กบ้านนอกจะได้มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะชีวิตในวัยนั้นก็จะโลดแล่นอยู่ในตามชนบทวิ่งเล่น ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่นะขึ้นแต่ปีนต้นไม้ แต่ปีนต้นไม้เล่นนะ สมัยวัยเด็ก ก็วิ่งเล่นอยู่ ไม่มีอะไรเล่น เสื้อผ้าก็ไม่มีจะใส่กับเขานะ ขาดขาดตั้งลุ่งลิ่งลิ่ง ก็เติบโตมาก็ ชีวิตก็มีรสชาตินะคะในวัยเด็ก ในวัยเด็กของพี่ณี พอเริ่มเป็นสาวขึ้นมาก็ ไม่มีเสื้อผ้าใส่เหมือนลูก สาวๆคนอื่น ไม่เคยมีเพื่อนกับเขาหรอกค่ะ <laughs> เพราะว่า ผู้หญิงเด็กผู้หญิงสมัยก่อนนี่เขาจะ เด็กบ้านนอกเนาะ เขาก็จะมีเสื้อผ้ากันตามยุคตามสมัย เสื้อชาลีช้อปปิ้งสมัยก่อนนะ เขาก็ ออกนะ พี่ณีไม่เคยมีอะไรใส่กับเขาหรอก เป็นสาวๆก็ หาเก็บเสื้อผ้า ของพี่ๆที่โต พ่อแม่มีลูก9 คน พี่ณีเป็นคนที่8เป็นคนที่8ก็พี่คนโตเขาก็ทำ คนโตเขาก็ทำลูกกันเงินเขาไว้ซื้อข้าวกิน ซื้อนม ซื้อนมให้เด็กๆกิน ทำไปกินไปนะวันวันหนึ่งนะ ไม่ได้ ก็ไม่ได้มี ชีวิตเหมือนคนอื่นเขาเนาะ กินอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างเนาะชีวิต แต่เราก็สู้เพราะเป็นเด็กๆกันเนาะเราก็ ไม่รู้อะ ตื่นมา มีกินหรือไม่มีกินก็เราก็ต้องไปตาม สมรรถภาพของ ครอบครัว ในใจตอนวัยเด็กก็ อยากจะโต อยากช่วยพ่อช่วยแม่ ฝันเอาไว้ในใจว่า วันไหนฉันโตขึ้นมา ฉันจะไม่ให้พ่อแม่ลำบากเลย ลูกขอสัญญา <laughs> พ่อจ๋าแม่จ๋า ก็คิดตลอดนะเป็นเด็กๆเนาะพ่อแม่ทำอะไร พี่ณีก็จะช่วยนะ เราก็จะช่วยเขาหมด หาบน้ำตักน้ำ ถากหญ้าปลูกมัน คือทำหมดน่ะ ทำ เวลาละ ฤดูปลูกมันก็ปลูกมัน ฤดูถากหญ้ามันก็ถากหญ้ามัน พอขุดมันก็ขุดมันตัดหัวมัน แบกหัวมัน จำไม่ได้ว่า เราเริ่ม ตั้งแต่อายุเท่าไหร่แต่เรารู้ว่า เราเป็นคนที่แบบสู้งานมากนะ แล้วก็คิดตลอดว่า ฉันจะไม่รีบมีผัว <laughs> ฉันจะช่วยพ่อช่วยแม่ทำงาน และฉันจะให้พ่อแม่สบาย จะไม่ให้พ่อแม่ลำบาก แต่ชีวิตในวัยเด็กมันไม่มีการเลือกเนาะ เด็กบ้านนอก เขาให้ไปไหนก็ไป อยู่ไหนก็ไป บางทีพ่อแม่ก็ไปทำ เราต้องไปโรงเรียน พ่อแม่ก็จะต้องไปทำงานนะคะ พ่อแม่ก็จะไปทำงานแต่เช้า เราก็ตื่นมาหุงข้าวหุงปลา ให้พ่อแม่ไปทำงาน ห่อกินห่อนะคะ ก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน พอพักเที่ยงก็ไปรับจ้างข้างๆเขา บิดถั่วใส่กระสอบ ก็ได้เงินมาบาท 2 บาทดีใจจะตายนะคะช่วยพ่อแม่ซื้อน้ำปลาซื้อข้าวบ้างนะไปโรงเรียน พอบ่าย 3 โมงโรงเรียนเลิกถอดกระโปรงปั๊บ วิ่งไปซักกระโปรงตาก แล้วก็วิ่งเข้าป่าไปหาฟืนนะคะทุกคน <laughs> ตอนสมัยเป็นเด็กๆ ก็เข้าป่าไปหาฟืนมาหุงข้าวไว้หุงข้าว แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำการบ้านนี่จะต้องรีบทำในโรงเรียนนะคะ เพราะว่าบ้านสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้านะคะ ไม่มี เราก็จะต้องรีบทำนะคะ เพราะเขาจุดตะเกียงน้ำมันเขาจะต้องประหยัดนะ เพราะว่าบ้านเรามันแพงน้ำมันนะคะ ก็จะต้องประหยัด ก็เลยไปเข้าป่าหาอะไรได้ก็หานะพอตื่นเช้ามาก่อนไปโรงเรียนนะ ก็รีบไปหาบน้ำก่อนนะคะบางทีตื่นตี 4ตี 5ตี 3นะรีบไปหาบน้ำใส่ตุ่มก่อน มาหุงข้าวหุงอะไร วิ่งไปโรงเรียน <laughs> ไปโรงเรียนกลับมาบางทีก็ เห็น ตื่นขึ้นมาหุงข้าวไม่มีข้าว ก็คิด ว่า แต่งตัวไปโรงเรียนแต่ไม่ไปนะทุกคน แต่งตัวไปโรงเรียน พี่ณีไม่ไปโรงเรียนหรอก เอา เสื้อผ้าซุก ใส่ถอด แล้วก็ ไปหางมหอยนะคะ งมหอยช้อนกุ้งเก็บสายบัว เอาไปขายที่ตลาดนัด ตลาดนัดตอนเย็นนะคะ เวลาคนเขาเลิกงาน เขาก็จะ แวะตลาด เราก็พยายามหลบหลีกไม่ให้ตรงเวลาที่พ่อแม่ ของเราจะ กลับจากที่ทำงาน แต่วันนั้น ขายดีมากนะ เพลินนะคะ กุ้งขายดีขายหมด ก่อนที่ว่า คนงานจะมา พี่ณีก็วิ่งไปอีกฟาร์มเหอนะ วิ่งไปงมหอยอีกนะคะ งมจนตาแดงเลยค่ะมุดดมมุดงมนะ งมจน ตาแดงเลยต้น ก็ปีนตะไคร่เกาะเต็มเลย ไปขายหอย รอบสองก็เหมือนว่าจะขายไม่ดีนะ พอสักพักหนึ่ง คนเดินผ่านไป อ้าวเป็นแม่ ตกใจแม่ถามว่ามาทำอะไรลูก ไปโรงเรียน ก็โกหกแม่เนาะ ไม่อยากให้แม่คิดมาก ก็โกหกแม่ว่า หนูไปโรงเรียนเลิกแล้วหนูก็เลยไปงมหอยเอามาขายแม่ ก็รอเผื่อแม่จะกลับมาเราจะ ได้ขึ้นรถไปกับแม่ แม่ก็ไม่ว่าอะไรก็กลับมานะ กลับมากับแม่ ทางตรงนี้เขาปิด เราก็ไปไม่ได้นะ แต่เปิดไปได้แต่ไม่อยากไป เกิดเขาไม่ให้เรา เขาคงให้เดินแต่เราไม่อยากไปเนาะเขาปิด แม่ก็ไม่ว่าอะไรนะ แม่ก็บอกว่าไปโรงเรียนนะลูกนะ ค่ะแม่จับไม่ได้ <laughs> เกิดอาการดีใจได้ใจ ก็เอา ประจำเลยทุกวันเลยดีใจได้เงิน มาช่วยแม่ซื้อ ข้าว เพราะว่าจะได้ไม่ต้องอดซื้อ น้ำปลาซื้ออะไรเงี้ย อันนี้ครูก็มาตามถึงบ้านเนาะ ตอนแรกก็ไปคนเดียวนะพอต่อมาก็ พวกก็ ไปด้วยหยุดโรงเรียนกันรวมกลุ่มตามกันไปเลย <laughs> อันนี้ครูก็บอกหมู่บ้านนี่มันไปไหนกันหมดไม่มาโรงเรียนกัน ก็เป็นงมสายบัวกันน่ะเนาะว่ายน้ำก็ไม่ค่อยเป็น พวกข้าง เด็กๆมันว่ายน้ำกันไม่เป็นเราก็เอากระติกตีไป ก็ละสนุกเนาะบางทีก็จะจมน้ำตายเกาะกัน โอ้ยชีวิตวัยเด็กเนาะ พอเสร็จ ได้ใจกันนะไปกันเป็นกลุ่มแล้ว ไม่ไปโรงเรียนกันหรอก พากันไป เล่นน้ำงมมุดเก็บหอยเก็บสายบัว <laughs> ครูมาตาม ถึงบ้านสมัยก่อนนี่ครูเขาตีนะ เขาสามารถตีเราได้นะ แต่ส่วนมากพี่ณีไม่ค่อยโดนครูตี เพราะว่า ครูเขาจะรัก เพราะว่าพี่ณีเป็นเด็กขยัน เป็นเด็กขยันมากก็คือ เวลาตอนเที่ยงเนี่ยครูเขาทำสวนทำอะไรเงี้ยเขามีลูกอ่อนลูกอะไรเราก็ไปช่วยเขาเลี้ยงลูก ตอนเที่ยง ทำอะไรได้ก็ช่วยเขาเงี้ย เขาก็เลยรัก คนอื่นก็โดนตีแต่เรา โดนแปะๆ เขาให้ไปเก็บไม้ ตี เราก็ <laughs> ยืนแอ่นดีๆเนาะให้ครูตีเนาะ แต่ครูเขาก็ ตีเป็นคนที่หลังเลยเนาะคนอื่นมันเจ็บมันก็วิ่งหนีเนาะวิ่งร้องจากจากไปไอเราเป็นคนสุดท้าย <laughs> ครูยกไม้เราร้อง พวกก็ คิดว่าเราก็โดนตีนะเราร้องอ้า <laughs> แต่ที่จริงนะครูเขาตี ตีเบาๆ เป็นคนสุดท้าย พวกไม่เห็นไงตอนโดนตี พวกก็ มาบอกว่า มึงอะ <laughs> เป็นหัวหน้าโจ๊ก ไอ้นี่ มึงจะต้องโดนมึงอ่ะโดนคนสุดท้ายมึงอ่ะโดนหนักกว่าเขาเลยเพราะมึงเป็นหัวหน้า กูพวกกูโดนไม่หนักหรอก <laughs> ไอ้เราก็ไม่อยากจะพูดให้พวกเขาฟังว่ากูไม่ได้โดนเลยกูโดนเบาๆแค่ไม้ลง <laughs> แต่เราก็ไม่พูดนะเนาะ พอสักพักหนึ่ง ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปอ่ะเนาะ ไม่นานพี่ณีก็ออกจากโรงเรียนเพราะตกต้นไม้บ่อย สมองไม่ทำงานนะ คือว่า ตกต้นไม้ลอยละลิ้วมาไม่รู้ตั้งกี่ครั้งนอนสลบสลายไป2 วันเป็นกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้ ตื่นขึ้นมาแขนบวมหมด สมัยก่อนนู้นก็ไม่ได้ มีหมอมีโรงพยาบาลมีอะไรเนาะ ก็รักษาตัวเองก็ ลุกขึ้นได้ก็วิ่งปูดกลับบ้าน พอกลับบ้าน พี่เขาก็มาเห็นถามว่า ไปไหน ค่ำ ไม่กลับบ้าน ช่อง ยังไม่ทันอ้าปากบอกเลยว่า หนูโดนตีหนูตกต้นไม้ หนูสลบไปหนูไม่รู้ว่าลูนมา เมื่อไหร่ก็ ยังไม่ทันโดนเลยถามเลย โดนตีแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บตบหัวบ้างตบแล้วมันประสาทมันก็เลยไม่ดีเนาะ ก็เลย มีความจำไม่ดีก็ลืม ปวดหัวเลือดน้ำดาวออก ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนไปโรงเรียนไม่ได้ เรียนยังไงก็เรียนไม่ได้ปวดหัว คืองงอ่ะความจำมันไม่ดีแล้วอ่ะ ก็เลย ไม่ได้ไปโรงเรียน พอ อายุได้สัก10 ขวบ11 ขวบ พี่สาวเขามาแต่งงาน อยู่ที่กรุงเทพ เขาก็มารับ ให้ไปอยู่เป็นเพื่อนเขาที่กรุงเทพเนาะ แต่ในวัยนั้นที่ไปอยู่กรุงเทพก็เป็นเด็กเนาะเข้ากรุงเทพครั้งแรกคุณเอ้ย <laughs> นั่งรถ มองกรุงเทพมันอยู่ตรงไหนมันเป็นอย่างไงตื่นตาตื่นใจนะคุณพอรถมันจอดนะ <laughs> เดี๋ยวพี่นีจะเล่ารอบ งวดหน้านะชีวิตนะตอนที่เข้ากรุงเทพ มันเป็นยังไงตลกยังไงนะทุกคนคลิปนี้พี่นีขอฝาก ติดตามคลิปนี้ให้พี่นีด้วยนะคะทุกคนให้กำลังใจพี่นี <laughs> ชีวิตของพี่นีมันก็มีเยอะค่ะ มีทั้งสนุกในวัยเด็ก มีทั้งเศร้า มีทั้งมีหมดรสชาติ มีครบนะ ที่แบบไม่มีใครเขาจะรับรู้ได้ว่า พี่ผ่านวันนี้มาได้ยังไงในวัยนี้เนาะ เพราะว่าเส้นโลหิตแตกนะตายไปแล้วนะ ก็ความห่วงลูกเนาะตอนเส้นโลหิตมาแตกตอนอายุ40 42 ก็แยกทางกับสามีเนาะก็เอาลูกเล็กๆลูกก็ยังเล็กอยู่มาสองคนเนาะแล้วตอนนี้ เส้นโลหิตมาแตกก็ตายไปแล้วในความรู้สึกที่ว่าเราไปแล้ว แล้วลูกเราจะอยู่กับใครอ่ะคือลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกเนาะหมอก็ปั๊มพยายามเนาะจนปั๊มจนหัวใจกลับมา แล้วหมอก็ผ่าตัดได้ทันเนาะได้ก็ชีวิตก็มันมีเยอะเลยอ่ะก็ฝ่าพี่นีจะลุกเดินมาได้ถึงวันนี้เนาะก็หัดเดินหัดอะไรชีวิตแบบ มันยาวเดี๋ยวพี่นีจะมาเล่าให้ฟังนะทุกคนเนาะบางทีก็อยากจะเล่าให้เป็นอุทาหรณ์เป็นให้คนรู้ว่าชีวิตทุกคนน่ะ อย่าท้อมันจะต้องผ่าน มันจะต้องมีวันของเรา ก็อย่างฝนตกฟ้ามืดใช่ไหมพอเราฝนหายบรรยากาศก็จะชุ่มฉ่ำนะคะเห็นไหมแล้วก็จะมีแสงแดดแล้วก็ตอนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนชีวิตนะมันจะมีมืดมีอะไรเงี้ยบางทีฝนตกนานเขาฝน คือว่ามันก็จะต้องมีทุกอย่างนะคะก็พี่นีขอฝากคลิปนี้ไว้สำหรับแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ทุกคนก็ฝากติดตามพี่นีให้กำลังใจพี่นีด้วยนะคะ พี่นีก็จะได้ไม่เหงานะคะ อยากได้มีกำลังใจทำ YouTube ก็ขอกำลังใจจากทุกคนนะคะ <laughs> จะวางกล้องก็วางไม่ได้นะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ